สิไปนำข้าวก่ำต้องเอาผึ้งแดงก่อนเลยพี่
ดอกนี้ให้งามเองนะครับ
โอ้ย
อีกนะครับ
โอ้ย
ลายมาพี่เลย เห็นเรื่อยๆครับตัวนี้คืองามนะ นี่เพิ่งข้าวน้อยนี่ก็รสสีทองแดงครับ งอก
พี่วินพี่
อ่ะเก็บเลย ผึ้งเขาใหญ่ครับกอเลยครับ
โอ้โหหมูใหญ่
นี่กอหนึ่ง
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอวินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะครับ ผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าววินกับหนึ่งในเสาร์ที่แรงหนึ่ง
ในเสาร์ของวันที่ 20 เนาะจ้า ตรงกับวันพฤหัสบดีจ้า เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 จ้า
มื้อนี้ก็มาพ้อกันขึ้นเขาเก่านะครับ แต่ว่าบ่ได้มาหาเห็ดบดเนาะน้องหนึ่งมื้อนี้เนาะ
จ้า มื้อนี้มานำเห็ดผึ้งข้าวก่ำเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับ มาภูสองตาด บ้านสังหอม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากขึ้นภูหินด่างเนาะ หมู่บ้านอยู่ทางบ้านหนองเม็กพุ้นนะครับ กะระยะทางบ่มานี่ก็บ่ไกลกันนะครับ ถ้าวัดเส้นตรงนี่ก็อยู่ประมาณ 4-5 กิโลอยู่แล้วเนาะ ไปครับ ไปเรื่องกันเบิ่งนะครับ อยู่เทิงภูสองตาดบ้านสังหอมนี่สิได้สิหมานเห็ดหยังแหน่มื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็ยังมองเปิดคลิปนี่แหล้วนะครับผม
สิไปนำข้าวก่ำต้องเอาผึ้งแดงก่อนเลยวิน
มาเบิ่งมาพ้อเห็ดผึ้งแดงขาลายแล้วนะครับ
สวยๆ นี่จ้ะ พี่อีกนี่
ก่อนมาก็มีทุกรุ่นนะครับพุ่น ดอกนี้ให้งามแฮงนะครับ
โอ้ย นั่น
นะครับ ตัวนี้บาน ข้าวก่ำ
พุ่น
ข้าวก่ำลำเพลิน
นั่นอีกไอ้วินเห็นบ่ทางนั้น
คืนก็อากาศหนาวแฮงนะครับ ผมใส่เสื้อสองชั้น ใส่ฮูดนอน ผ้าห่มสองนะครับ โอ้ย เย็นแฮง เห็ดบดกะทาลุ้นกัน
นี่เด้อีกดิ
รอบจักหน่อยนี่แหละเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ รอบหนาวอีดีนี่เนาะ
เพราะว่าเมื่อวานยังเป็นเห็ดฝนอยู่ครับ อีกนะครับ
อุ้ย เป็นหมู่เป็นพวกอยู่เด้อจ้ะเนี่ย
ผึ้งแดงขาลาย
ขาใหญ่ๆ อ้วนๆ เลย อุ้ย
อีกนะครับ ลายมาพี่เลย ทางนี้บาน
ผึ้งเทียนจ้า
เห็ดผึ้งเทียนนะครับ เริ่มเห็นเต็มก้อนเพิ่นนั่นหนึ่ง
แม่น
นี่นะครับ ลักษณะเห็ดผึ้งเทียน สิคล้ายๆเห็ดผึ้งขาไก่
พี่ไอ้วิน
หรือว่าเห็ดผึ้งหวายเนาะแต่ว่าตัวนี้บ่ขมคือเห็ดผึ้งหวายครับ เดี๋ยว
นี่คือสิเห็นตัวนี้
เจอแล้วนี่
นี่ อุ้ย
นี่เด้
เห็นแล้ว โอ้ยเห็นวินนี่
สิออกกลิ่นหอมคือม่วนเผิงนี่แหละนะครับคือด่างเผิงนี่เวลาถือไฟถือความร้อน
มาพี่อีก มาเบิ่งทางพี่ไอ้วินบาทนี่มาพี่ นี่จ้ะ
ครับตูมงาม
โอ้ย ของแท้
ผู้บกมันคำบากนะครับมองหนึ่งออกลายคือกันเนาะหนึ่ง
เอาเอียงตัวนี้ แม่นจ้ะ
เป็นตุ่มเป็นกอนะ
โอ้ตัวนี้ก็ดอกเพิ่นอีกเด้นี่
นี่ ตรงนี้นะ เดี๋ยวหนึ่ง
ผึ้งดำจ้าจูมเพิ่นจ้ะ
เรียกว่า เพิ่งทานเนาะ
จ้ะ
แล้วก็
แดงขาเลย
มีบาน
นี่มาตามหาเพิ่น
ผึ้งข้าวก่ำผึ้งช็อกโกแลต อ้าวนี่อีกวันหนึ่ง
อีก
อีกนะครับ แกงนี่หวานขนาดนี้ครับมันนั่นแกง อีกนะครับ
นี่ดอกน้อยเพิ่นได้บิ
อีกนะครับ เดือนสาม
สีดำแล้วก็สีแดงไม่ได้ว่าเห็นสีเหลืองหน่อยวินเนาะ
แม่น ตัวนี้นี่
ตัวนี้แดงคือกันในวินทั้งแดงขาม
แดงคาหางนะครับ
แม่นอีดีได้เห็นแหนมมือ ขาเพิ่น นี่ตัวตันกับตันอยู่
ใช่แล้วตัวตัน
เอา บอกว่าท่านจุดขวมอยู่มาขายหนากันแต่นอเห็ดนี่
ครับบ้าน
เขาหน่อยจ้ะ
เริ่มเห็นแล้วครับมื้อนี้ เหลือเขาดงด้วยครับ ผึ้งหอมผึ้งน้ำอ้อยก็มาแล้ว
อยู่ในเพิงหอมจ้ะ เขาดงอยู่ใช่ไหมบัด
มานำกันแล้วจะเก่าเนาะ
จ้ะ
นี่ผึ้งข้าวน้อยนี่ก็รสชาติ แน่นกว่าผึ้งข้าวดงเพิ่นได้น้องหนึ่ง
จ้า
เพิ่นอีกบ่
แม่นจ้ะทั้งพุ่นก็มี
นะครับ
ดอกเพิ่นเอาได้บ่เนี่ยไอ้วิน นี่ดิ
สีทองแดงครับ ตัวนี้ ผึ้งข้าวน้อย บ่หนึ่ง
อุ้ย ไข่ตัวบ่อันนี้เพิ่น
ว่ามันหน่วยบก
อยู่นี่สิได้จักดอก โอ้ย บ่ได้วิน
อันนี้ก็บ่ได้แล้ว
บ่ได้ เนาะ พุ้นไปทางข้างพุ้น
ข้าวก่ำมันครับ หรือว่าช็อกโกแลตนี่
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ลมบ่อยๆ มาอีกแล้ว
นี่วินนี่ อึ๊บ โอ้ย นี่
หาน้ำใบ
โอ้ย
ก็ไว้
นี่อีกนี่
นี่ยังอีกบ่ ผึ้งแดงแกงหวาน แดงขางาม
ผึ้งแดงข้ามจ้ะ
ขาตันนะครับ ดอกนี้ ข้ามแล้วก็มาข้าวก่ำลำเพลินคือเก่าครับ ครับ ย้ายขึ้นมาอีกนะครับ ก็เป็นเงาอยู่นี่
ต้นยายอยู่ไอ้วิน พี่
ยายไก่ปะ
ก็บ่ไกลแฮง หมู่เพิ่นอยู่พุ้นนะคะ อยู่อยู่ พุ้นอีกดอกหนึ่ง
เรียงระดับเลย จากใหญ่ไปหาน้อย อีกนี่ครับ
มื้อนี้เป็นนางเอกเด้อมื้อนี้ไอ้วิน
สีช็อกโกแลต
เดี๋ยวเด้อ
ก้อนหนึ่ง ดอกหนึ่ง
ถอยหลัง
ใครบอกแยกหมู่เอาทีหลัง
โอ้โห หมู่ใหญ่ขึ้นมาเด้อ ไอ้วินบาดนี้
หมู่ใหญ่ขนาดครับบาน ผึ้งช็อกโกแลต ข้าวก่ำ
แม่นเบิดเลยนะ
อ่ะ ยายนี่ แดงเนียนๆหวานๆนะครับ
เนาะแม่นคือกันตัวนี้
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสั่งไปเพิ่นก็ว่าแซ่บแห้งบ่นึง
โอ้ยหวานจ้ะ
หน้าตาอาจสิบ่ดีปานใดนะครับ คมขำอยู่ได้ครับนี่แต่ว่ารสชาตินี่
พี่ อยู่หัวเข่าหนึ่ง
หวานขนาด
นี่
ยายเป็นหมูเนี่ยนี่แหละครับ
ข้างหลังดูว่า
ว่าเป็นหมูเห็ดเผิ่งเขาดงเมื่อก่อนเกณฑ์นี่นะครับ
ดอกข้างในจังไดนี่ เอาก่อนอึ๊บ ผุนวินเป็นหมูเลย
ครับย้ายมาแต่พุ่น
โอ้ตัวนี้สองตัวโอ้ ขาหนาวละ ให้วินเห็นอยู่บ่ดอกไหน นะ
เห็นอยู่
ผุนอีกอู้ยพุ่นพุ่นพุ่นอุ้ยหลายแห้งพุ่นน่ะ
นะครับดอกน้อยๆเพิ่นจะมี เอาแต่ดอก
นี่เพิ่นเหี่ยวเห็นบ่ไอ้วินนี่เพิ่นเป็นอันนี้เนาะ เพิ่นหนาว นี่อีก พี่
อีกนะครับ เก็บเลยหนึ่ง อยู่ไกลนะครับซูมใส่เลย ทาง
พี่ข้างในพี่ก็มี
นี้ ได้ไปว่าแม่นเพิ่งกระดง หมูใหญ่อยู่นะครับพูดทางไหนมีเรื่องหนึ่ง
แม่นจ้ะ จ้า
ใส่เนี่ยครับ
อยู่นี่ละ
มัน เบิ่งกว้างก็คอยเบิ่งลักษณะไกลๆนะครับ
คุณวินเอาดอกขึ้นก่อน นี่
ลักษณะดอก นึบๆหวานๆ
นี่
เกี่ยวเครือมาเลยเด้อพัน
แวกก่อน
เครือเครื่องอย่างดีอยู่แขนเอา เก็บเลยหนึ่ง
มานำหาอีหลีมานี่
พี่ก่อนหนึ่ง
ไปดิไป ทำไมเวียก่อน เวียเอาตัวอย่างก่อน คนน่ะดอกคนหนาตึ๊ด
แห้งดีนั่นนะครับ
โอ้
ฟังเสียงตัดขาครับจึดๆเลย คนหลายกันนะครับ
พี่น้อง ห้อง ลองมาเลยก็มีบาดเนาะ คักแท้เนาะ ได้เฮ็ดหลายบ่อารมณ์ดี พุ่น
นี่แก่เพชรมันนั่นได้ใส่ถุงเอาจัดใหญ่สุดมาเลยช่องตามัน
เฮ็ดใส่บ่เนาะ
นี่มีกำเปลือไว้เลยแล้วนะครับ
กันผาดเนาะ
เดียวนะใหญ่ไว้นะน้อง
เดียวจ้ะ อีกสองดอก เอา ปาดพิษหมองพิษไม้ไป
อยู่หกขนาดนะครับเป็น ใส่เงากงหัง
ใบเพนโลนเนาะ นี่พอแล้วเด้อสีเหลืองหมู่หนึ่ง
นี่นะครับ เห็ดระโงก
พี่วินพี่
อ่ะเก็บเลยหนึ่งหนึ่ง ระโงกก็ เห็นอยู่น้องจองห้องให้แต่ลายมือแล้วนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ทางป่านุ่นทองเห็นไหมครับ
ที่ไหนวิน การเกิดของเพิ่นอันพิสดาร
อันนี้เป็นระโงกสีส้ม
เอ้า เอาได้เลย
หักแห้งนะครับ
โอ้ดินฝนตกเพิ่นแจบเนาะ ทั้งเพิ่นเกิดโน่นกันขึ้นจังได๋บ่เนี่ย พุ่นน่ะ
ทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ
แม่นจ้ะ
อีกนะครับ งูกระกะ
ผึ้งแดงโอ้นอนถาเลยพุ่นน่ะ
แดงคาลายนะครับ
ปาดดอกนี่ มาคักมาแหน่จะผึ้งแดงคาลาย
ตัวนี้ช็อกโกแลต อยู่ข้างมุดลิ้น ดึงหัวขึ้นมาเลยหนึ่งหนึ่ง
นี่ขาดกระช่างเพิ่นเนาะ
เห็ดหยังเนี่ยบาด
เห็ดผึ้งข้าวก่ำ ตัวนี้เห็ดผึ้งเหมือดเอหรือขาลาย ตัวนี้ข้าวก่ำอีก โอ้ย
แดงคาลาย
ดอกนี่งามแฮง
แดงคาลายแล้วก็
ช็อกโกแลตหรือว่าข้าวก่ำจ้า ข้าวก่ำข้าวก่ำจ้านางเอกได้มื้อนี้
อีกบ่น้องนี่ ดอกหน่อยเพิ่นนี่แห้งเขาเลยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นเย็นนะน้องหนึ่งบอก เพิ่นหนาว พุ่นเด้ดอกไหนพุ่นอีก
นี่ หลุดไม้หลุดมือไปแล้ว ยังเก็บเอาอีก
เป็นหยัง
นี่ครับ นอนท่าก็มีนะครับ นี่เนี่ยมาย่างหาเพิ่นนะนี่นะ
เบิดเท่านั้น
เพราะว่าสีเพิ่นกลมกลืนกับใบไม้แฮงนะครับ พี่นะครับ ย้ายมาพี่
คักปานใดว่าบ่คัก โอ้ย ตัวนี้เหี่ยว
เพิ่นเหี่ยวแนวนี้แหละนะครับ เพิ่นดอกน้อยเพิ่น กำลังเกิดมื้อเฮามาเนาะ พอฝนกลางคืนแฮงเนาะ มื้อก่อนนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
คือเลยเหี่ยว
โอ้ ยัดไปอีก
เห็นบ่เนี่ย
แม่น เพิ่นเหี่ยว
ดอกน้อยเพิ่นเหี่ยวครับ ไปเอาเพิ่นบาด
นั่นอีก
นี่
โอ้ ตัวนี้เหี่ยว
เหี่ยวอยู่บ่
เหี่ยวอยู่
นี่นะครับ หมู่ใหญ่แต่เก่า ถามว่าพ่อแม่พี่น้องบ่กินบ่ครับ คือหยังหลายแท้ กินคือกันเลยครับ หลายคือกัน คนมาหาก็ได้เห็ดผึ้งข้าวก่ำนี่ครับ มีทั้งคนหาขาย มีทั้งครีเอเตอร์ ยูทูบเบอร์แล้วครับ ขึ้นมามื้อนี้
คนก็หลายอยู่เนาะ
แม่น ผู้ใดมาก็มาทุกท่านนะครับ หาอยู่หากินแบ่งกันไปนะครับ นะครับ งามแนวนี้แฮงดีครับ
พี่
โอ้
นี่ดิ
งามเลย แกงหวานๆ สดฮ้อนๆ ยามหนาวๆ นะครับ สีกาแฟก็ว่าได้แม่นบ่น้องหนึ่ง
สีม่วง
<laughs> สีม่วงหรือสีช็อกโกแลต
สีม่วง โอ้ย โอ้ย ตัวนี้ มันสิบ่
เป็นเสือซะตัวนี้ เพิ่นก็กำมาจะเน้นเห็ดระโงกสีส้ม นี่หมู่ที่สอง สองดอกหมู่นี่ นะครับ มื้อนี้แดดแจ่มอยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นฮ้อนนะน้องหนึ่ง
จ้ะ
เพราะว่ามีลมหนาวยังคลอเคลียอยู่ครับ
พอดีเนาะ
แม่น อีกนะครับ ทางหลังอีกหนึ่ง
จ้า
ไปเอาเบิ่ง จั่งเห็นแต่หัวเพิ่นปลุดปลิดอยู่
ดอกนี่ดิ
ใช่ล่ะ
เห็นบ่ดอก
บ่เห็นเลยว่างั้น
นี่
เห็นเรื่อยๆ ห่าง
ๆ ผึ้งแดงขาลายจ้ะ
บ่น่าคือข้าวก่ำเนาะ
จ้ะ
แดงเลยครับ
ผึ้งข้าวก่ำสองดอก
อีกนะครับ
เนาะ ที่มันหมุน
หมุนเข้ามานิดนึง นะครับ อีกนะครับ ได้เลยตัวนี้
ได้สวยๆ
มีมดแดงเฝ้าไว้ให้พร้อม ดอกนี้ก้อนหนึ่ง เหยียบได้นั่น
เอ้ย อู้ โอ้ย บ่ได้ ปวกกิน
ดอกน้อยเพิ่นยังสิเหี่ยวอีกบ่ เหี่ยวคือเก่านะครับ นำใหม่ๆ ที่นี่วะ เดี๋ยวครับ ได้มาสิ ตัวนี้คืองาม แดงขาลาย มานี่ก็
ข้าวก่ำจ้า
ส่วนหลายมื้อนี้ข้าวก่ำละหลายนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ตั้งมานำเพิ่นคักๆ เลย
สมมานำหาข้าวก่ำอีหลีครับ ยืนแนมอีหยัง
ก็ลองแนมส่องเบิ่งหมู่เพิ่นเด้ มันหามีเนาะ
อีกหนึ่ง ย้ายไปเลย
ย้ายเลย ตัวนี้คือสิได้แต่ดอก นี่ดิ
ขาตันดีก็ละ ขาใหญ่
เนี่ยมาอีก ปุ่นดอกหนึ่งของตาน่ะ นะ
เก็บไปเลย
อุ้ย ขา นี่อีก นี่อีกเนี่ย
อีกนะครับ ย้ายไปเลย
งามงามคือเก่า
เป็นกอเลยครับ กอสาม
พี่
ย้ายมาเลยวันนี้ เป็นเห็ดไต่เงายัง
ยังได้กี่อยู่ในของลูกกกมันก็มี
เอาคอแหลนวะ
ตัวนี้หน่อยขึ้นมา
เสียสละเพื่อดอกใหญ่ขึ้นนะ นะครับ อ่อนมาพี่ ตัวนี้ผึ้งเขาใหญ่ครับ
เป็นหาฟ้าเลย
เขาใหญ่แล้วก็ผึ้งข้าวก่ำคือเก่านะครับ บัด ครับ
ตัวนี้แมงอันนี้เพิ่น บ่เป็นหยัง เอาแต่ตัวเพิ่นได้ ตัวนี้เพิ่นแน่นอยู่ พี่วินดอกหนึ่ง
อ่ะ แล้วนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านนะครับผม เอาเห็ดผึ้งข้าวก่ำหมู่สุดท้ายก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกา 48 นาทีแล้วนะครับ มาฮอดทางลงพอดีนะครับผม นี่ละทางลงทางท่าพักไม้พุงนะครับ เพิ่นเอิ้น ฟากน้ำซับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลมหนาวว่อยๆ มาแล้วนะครับผม ก็สิค่อนข้างหนาวแฮงกว่ามื้อคืนอยู่บ่จักนะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านก็ดูแลสุขภาพดีๆ นะครับ ห่มผ้าหนาๆ หาแนวอุ่นๆ นะครับ ยามนอน ไปครับ ไปเบิ่งผลงานโดยสรุปโดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับผม สิได้สิหมานส่ำใดนะครับมื้อนี้ นะครับ น้องหนึ่งมานั่งถ่ายทางลงที่นะครับ แยกเห็ดออกจากตา อีกตาซ้ายผ้านี่นะครับ เพราะว่าผมพายจนแอวส้นแล้วนะ <laughs> ตาใหญ่แห้งนะครับใหญ่หลายก็บ่ดีนะครับตาก็ได้
เห็ดผึ้งข้าวก่ำนี่น้ำหนักเพิ่นสุดยอดเนาะเพราะว่าเพิ่นตันเนาะ
เป็นมีเห็ดเผิงเขากำเผิงเขาน้อย แดงขาลายเห็ดเผิงเทียนนะครับเห็ดเผิงดำ
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกนะครับก็มีเผิงขาลายแอดแอดอกหนึ่งนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
คักขนาดที่กันบ่น้องหนึ่งมื้อนี้
ยอดที่เก่าจ้าเต็มตาใหญ่ทั้งสองเลยจ้ะ
แต่ว่าเห็ดก็ออกทางเดียวคือเก่าน้องหนึ่งฝั่งซ้ายขึ้นมาทางน้ำซับพี่น้องน้องหนึ่งเนาะ
ฝั่งขวาก็สิออกอยู่จ้าอีเวนต์เพิ่นเก็บเบิด
<laughs> คนก็หลายเนี่ยนะครับ
แม่นจ้ะ
ถ้าออกอีหลีนั่นมันต้องเหลือลังหนึ่งตามที่ย่างมันหันนี่บ่มีนะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ปะปลายนะครับย่างมาสอดมาทางวิจลงมา มาทางลงพี่นะครับ
เอาแล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินก็พาพี่น้องขึ้นภูสองตาดบ้านสังหอมตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีสุดยอดความหมานเลยเนาะจ้ะสองกระต่ายใหญ่เฮาเต็มๆเลยจ้ะหลักๆนางเอกมื้อนี้สิยกให้เป็นผึ้งข้าวก่ำเนาะจ้ะเนาะดอกงามๆเลยจ้ะก็มีเห็ดผึ้งหลายชนิดแกมกันอยู่เนาะจ้ะเห็ดระโงกก็ได้อยู่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวได้แต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผม สำหรับการขึ้นเขาเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่20พฤศจิกายน2568มื้อนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ สุดยอดความหมานเลยนะครับได้เห็ดรวมเป็นหาบเลยนะครับ เห็ดผึ้งเขาใหญ่ก็ได้นะครับ2ดอกน้องหนึ่งบ่ได้บอกไปนะครับบางหัน ก็คาดว่าเห็ดนี่ก็สิ ถ้ารุ่นเบิ่งต่อไปนะครับสิมีเห็ดหยังเนี่ยนะครับผมก็ตามมือคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อาจสิไปผู้หน่วยอื่นหม่องอื่นก็ตามเบิ่งนะครับหรือว่าเห็ดชนิดอื่นนะครับผม ก่อนจากการวันนี้นะครับขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ ไปหนึ่งเข้าบ้าน
ไปจ้ะกลับบ้านบาดนี้
กลับบ้าน ไปถ่ายคนละตา
อาจารย์นี่แหละ
ไป